สวัสดีครับเพื่อนๆ เกษตรกินได้บายนพดลครับ วันนี้จะตามมาดู ต้นมะนาวที่ว่าผมได้ตัดแต่งไปนะครับ ว่ามีความคืบหน้า ผ่านไป1 เดือนแล้ว มีความคืบหน้าอะไรบ้างนะครับ มีความเปลี่ยนแปลงตรงไหนบ้างนะครับ ตัดแล้วเนี่ยมันจะออกดอกจริงไหม ติดลูกจริงไหมนะครับ ประมาณ1 เดือนนะครับเพื่อนๆ เห็นไหม เห็นไหมนะครับ เห็นไหมติดดอกนะครับนี่ ดอกก็มี กิ่งกระโดงก็มีนะครับกิ่งกระโดงอย่างเงี้ย นี่ กิ่งกระโดงอย่างเงี้ยเอาไว้สำหรับตอน ขยายกิ่งพันธุ์ได้นะครับ ตัดแล้ว มันก็มีทั้ง ออกดอกบ้างอันนี้ออกแต่ยอด3 ยอด4 ยอดนะครับออกยอดด้วยออกดอกด้วยก็มี อันนี้ออกดอก นี่ ดอก ครับ ยอดก็ออกดอกก็ออก มีทั้งยอดทั้งดอกเลยนะครับ เป็นพวงก็มี ดอกเดียวก็มี ถ่ายให้เพื่อนๆดูบรรยากาศใต้ต้นมะนาว นะครับ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมเองก็ลืมบอกไปนะครับ การให้น้ำ ก็สำคัญนะครับ ที่ตัดออกมาแล้วก็มีออกดอกออกช่อใหม่ กระตุ้นการออกดอกโดยการเว้น การให้น้ำ ไม่งงนะครับเพื่อนๆ หยุดการให้น้ำสักระยะหนึ่งนะครับให้ดินมัน แห้งๆก่อนนะครับ ก็คือเว้นการให้น้ำสักระยะหนึ่ง เหมือนแกล้งมันนั่นแหละครับคล้ายๆกับการแกล้งมะนาว พอดินมันเริ่มแห้ง สักระยะแล้วก็ค่อยรดน้ำ ใส่ปุ๋ย ทีนี้ก็ปล่อยไปอีกแห้งแห้งกับสลับเปียกนะครับไม่ใช่ว่าให้ชุ่มตลอด ประมาณนี้ทำอย่างนี้นะครับเพื่อนๆอย่าไปให้น้ำเปียกตลอด นะครับยกเว้น ตอนที่เขาติดลูกแล้วเท่านั้นนะครับที่จะให้น้ำตลอด พอเข้าใจนะครับเพื่อนๆอันนี้ผมลืมบอกผมลืมแนะนำสูตรตัวนี้ไปนะครับมันจะกระตุ้นการออกดอกคือเหมือนกับการ แกล้งมะนาว ให้มัน จะตาย มันจะรีบผลิตลูกผลิต ดอกมาก่อนเลยนะครับ มันกลัวตายหรือง่ายๆว่ามันกลัวตายหรือสร้างความเครียดให้กับมะนาว แล้วเขาจะติดลูกติดดอก อันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ลืมบอก เพื่อนๆแต่ตอนนี้มันติดช่อติดดอกแล้วนะครับ ก็ให้น้ำปกตินะครับ มีข้อสงสัยสามารถ พิมพ์มาใต้คอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบให้เขาจะไปดูให้นะครับ สำหรับเรื่องมะนาว เพราะผมก็ทำมาหลายวิธีทำมานานนะครับ5 ปี 6 ปีทำมาเรื่อยๆนะครับ ผึ้งก็มีผึ้งมาแล้วผึ้งมาช่วยผสมเกสรแล้ว นี่ครับ เห็นไหม เขาชอบแดดนะครับมะนาวน่ะ ดู เพื่อนๆดูสะออน ชอบแดด ชอบแดดจัดๆแล้วก็ เห็นผึ้งไหมเพื่อน นี่คือการไม่ได้ฉีดสารเคมีโอ้อันนี้ดอกดกมากเลยต้นนี้ ต้นนี้ดอกดกมาก ดูกิ่งนี้ อุ้ย ดู สวนไหน ฉีดยาไม่ฉีดยา เพื่อนดูที่ใบนะครับ มะนาวเนี่ย นี่ดูใบ เห็นไหมหนอน ม้วนใบหนอนชอนใบ ชอบกับหนอนนักนาวถูกกันดีกับหนอนมากนะครับ ส่วนไหนที่ก็บอกว่า โอ้ผมไม่ได้ฉีดสารเคมีเพื่อนดูที่ใบของ มะนาวนะครับ ถ้าฉีดเนี่ย ใบมันจะสวย ใบจะไม่หงิกไม่งออย่างนี้หรอกนะครับ ถ้าฉีดนะครับใบจะสวยงามเขียว อย่างนี้นี่ มันจะงามใบมันวาวนะครับไม่มี ร่องรอยการทำลายของแมลง ซึ่งอันนั้นเขาฉีดยาแน่นอน ถ้าไม่ฉีดนี่ ใบก็จะหงิกหงิกงองอ เนี่ยของแท้ครับไม่ฉีดไม่ใช่ฉีดไม่ใช่สารเคมี วิธีดู มะนาวนะครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมถ้าชอบทำเกษตรมาเป็นเพื่อนกันนะ นะครับสามารถติดตามนพดลได้นะครับมาคุยกัน คลิปนี้สวัสดีครับ